สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาละค่ะ วันนี้เปิดไพ่รวดเดียว 4 ท่านเลยนะคะ แล้วก็มีบุ๊กพรุ่งนี้อีก 2 ท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ offer ค่าขนมมาให้นางฟ้า 888 888 บาท แล้วก็มีพี่เพนนะคะ จากชลบุรี offer ค่าขนมมา 500 บาทค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย น่ารักที่สุดเลย มีความสุขจังเลยค่ะ กับการทำงานหรือว่าการแบบว่าส่งพลังบวกให้คุณผู้ฟังนะ <coughs> วันนี้เราไม่อ่านพลังงานแบบว่าดราม่าเหมือนเมื่อคืนนะ เวลาหยิบไพ่ Hermit ได้ทีไรนะฤาษีจำสองจะมาแบบว่านั่งสลอสแหลรอออกช่องนางฟ้าตลอด วันนี้ไม่หยิบไพ่ฤาษีได้นะคะ เป็นพลังงานน่ารักตะมุตะมีนะคะ นางฟ้าเลยให้ชื่อ topic ว่าแบบ เขาชอบอะไรในตัวคุณ อุ๊ย ออกแนวเซ็กซี่ขยี้หัวใจ ออกแนวแบบว่า skinship หรือเสพติดร่างกายคุณนิดนึงนะคะ เรามาดูว่าเขาคนนั้นเนี่ย คนที่คุณนึกถึงคิดถึงแล้วก็ <coughs> มีบริบท เอาแบบว่าคนที่คุณเนี่ยเพิ่งเจอกันมาเมื่อไม่เกิน1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ดูซิว่าเขาเนี่ยชอบอะไรในตัวคุณนะ เรามาอ่านกันทีละใบนะคะ พลังงานใบแรก High Priestess นะคะ High Priestess Two of Cups บวกด้วย The Star <coughs> พลังงานธาตุน้ำนะธาตุน้ำไพ่ถ้วยไพ่ High Priestess เป็นสาวธาตุน้ำหนุ่มธาตุน้ำเขาชอบอะไรในตัวคุณหรอ The Star ธาตุลม ความลึกลับเซ็กซี่ ความนิ่ง ความเงียบ ความแบบทำให้เขาต้องศิโรราบนะคะ เลข3นะคะ 13311771นะคะ11นะคะ แล้วก็มี12และมาด้วยพลังงานของ The Star นะคะ 2112 คุณกับเขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมภ์ราศีมีน แล้วก็มีราศีกรกฎราศีพิจิกได้ เขาชอบอะไรในตัวคุณเหรอ เธอเนี่ยมันตัวแสบ เธอมันลึกลับ เธอมันน่าที่จะแบบทำให้ฉันออกจากบ้านหลอยคนอยู่ใกล้ๆไปหาเธอ ไพ่ High Priestess ใบนี้นะ <coughs> ถ้าอ่านกันตามบริบทของความหมายไพ่มันก็เป็นไพ่ในความลับอะนะ ผู้หญิงในความลับ ผู้ชายในความลับ เขาชอบที่แบบว่าคุณเนี่ยเล่นเนื้อเล่นตัว แล้วก็ลึกลับจีบยาก แล้วมันทำให้เขาเฮี้ยนกระหือรือที่จะแบบว่าอยากจะพิชิตหัวใจคุณ คนอะไรอ่ะ ดูดีตั้งแต่หน้าประตูจนถึงห้องนอนเลย คนอะไรเนี่ยออกจากบ้านเนี่ยสวยเซ็กซี่ดูมีสง่าราศีดูมีบารมี และส่องในโซเชียลไพ่ The Star พอส่องในโซเชียลนะ อดรนทนไม่ไหวที่จะต้องแบบว่า save รูปอะค่ะ นางฟ้าไม่รู้ว่าคุณโพสต์หรือว่าคนอื่นโพสต์หรือว่าเป็นแบบเพื่อนคุณโพสต์แล้วแท็กมาเขารู้สึกว่าโอ้โหโอ้โห น้องหนูของพี่ไปทำอะไรมาทำไมนี่เซ็กซี่ขยี้ใจขนาดนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบ เอ็กอึมสะบะระหึ่มอะไรอย่างเงี้ยขาวนีออนประหลอดแตกคุณอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวเรียบร้อยแต่ว่าความเซ็กซี่มันทะลุเสื้อผ้าออกมาค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ซ่อนรูปเขาชอบความซ่อนรูปในตัวคุณนะเขาบอกว่าเออไม่เบานะเราอะครับไหนเนี่ยครับ D ครับ C ครับ E นะคะ400 300 200ไม่ว่าน้องจะครับไหนแต่พี่ก็รู้สึกว่าแบบ หลงรักมากเลยครับคิดถึงมากเลยครับรักมากเลยครับนะคะ <coughs> เขาชอบอะไรในตัวคุณเหรอคะ นอกจากการวางตัวน่ารักไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในโซเชียลเขายังรู้สึกว่าคุณทำให้เขาเนี่ยมี passion มากๆเลย Two of Cups ฉันเนี่ยบอกเลยนะว่าฉันชอบเธอมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนที่เธอยังไม่โสดอีกใครบางคนอาจจะชอบคุณมาเนิ่นนานตอนนั้นคุณมีแฟนคุณยังไม่โสดเขาก็แบบแอบแบบว่าเอออกหักเพราะว่าคุณมีคนรักอยู่แล้วแต่มาวันนี้คุณอาจจะโสดคุณอาจจะโสดเขาเลยอยู่โหมดแบบว่า มีหวังสิมีหวังนะหรือเปล่านะคะพลังงาน Two of Cups The Star ราศีกุม เขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหมเธอเป็นสเปคเธอตรงปกเธอโดนใจเธอเนี่ยขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะตัวเนียนเสมือนว่าแบบว่า ใช้ฟิลเตอร์เลยแต่ตัวจริงนะผิวดีดีอะไรอย่างเงี้ยคนอะไรเนี่ยไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ก็ผิวดีนะคะน่ารักมากเขาบอกว่า พ่อแม่คุณเนี่ยทำไมถึงได้บรรจงปั้นคุณมาสวยสะพรึงสวยนางพญาสวยกินคนสวยวัวตายควายล้มอะไรขนาดนี้นางฟ้าไม่รู้ว่าคนมาฟังสวยแค่ไหนแต่ว่าถ้ายืนในกลุ่มก้อนแก๊งของคุณเนี่ยเขาก็จะมองว่าแกเนี่ยสวยกินคนมากเลยนะแกจะกินหัวฉันอยู่แล้วเนี่ยฉันแบบต้องใส่แมสใส่แว่นโอ้โหฉันเนี่ยต้องใส่หมวกเลยเพราะว่าความสวยแสงของแกออร่าของแกเนี่ยมันกระแทกสายตามันกลบฉันหมดเลยเพื่อนๆก็จะแบบว่าเมาส์มอยหอยสังส่วนเขาก็จะแบบว่ารู้สึกว่า เวลาได้ไปไหนกับคุณนะคุณเนี่ยสวยสังหารสวยฟ้าประทานมากๆเลยห่วยอะไรจะสวยอะไรขนาดนั้นไหนลองคอมเมนต์ดูซินางฟ้าจะได้ไปส่องโปรไฟล์ FC ว่าแต่ละคนสวยกันแค่ไหนนะคะ สวยที่สุดในซอยสวยไม่ส่างสวยระเบิดระเบ้อ <laughs> พลังงานคือแบบนางฟ้าหล่อนน่ะไม่ต้องอวยฉันเยอะ ฉันไม่สวยหรอก ฉันยืนส่องกระจกฉันก็แบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงไหนมาสวยล่ะ อย่ามาพูดคำว่าสวยแถวนี้นะคะ คุณสวยอ่ะ คุณสวยจากข้างใน คุณสวยในสายตาเขาคนนั้น คุณละมุนนุ่มนวลน่ารัก คำพูดปิยวาจาวัจนภาษาหรือว่าเสียงที่มันเปล่งออกมาจากริมฝีปากอันนุ่มนวลน่ารักของคุณเนี่ย มันสวยไง คำพูดของคุณอาจจะสวย พี่คะ สบายดีนะ ทำอะไรอยู่ ดูแลตัวเองด้วยนะ ขับรถดีๆนะ เป็นห่วงนะ ระวังคนนั้น ระวังสิ่งนี้ สิ่งที่คุณแบบว่าส่งและถ่ายทอดให้เขามันงดงาม มันสวย มันละมุน แหม แค่คุณเป็นห่วงเป็นใยเขาเนี่ย ความสวยของคุณก็คูณ2ซุปเปอร์แกงเข้าไปแล้วนะคะ คนอะไรใจดีดี คนอะไรงดงามที่สุดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งความเป็นเดอะสตาร์ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่ง เป็นระดับผู้นำองค์กร เป็นหัวหน้า เป็นบอส เป็นมาเฟีย เป็นคนที่แบบมีแสง มีโซเชียลที่ค่อนข้างเด่นดังอะ อย่างน้อยๆก็มีผู้ติดตามแบบหลักพันคนบวกๆอะ เขายังบอกว่า ฉันชอบที่เธอวางตัว เธอ balance พลังงานดี เธอรัก FC เท่าเทียมทุกคน เหมือนกับนางฟ้าเลย เธอมี FC มา support offer เยอะแยะมากมาย บางทีนะคะ ความเดอะสตาร์ของคุณนะเขาอิจฉาคุณมากเลย ทำไมคุณถึงมีเสน่ห์ขนาดนี้นะ เขายังถูกตาต้องใจต้องมนคุณได้ขนาดนี้ แล้วคนอื่นที่ไม่ได้เข้าใกล้คุณล่ะ หวังขนาดไหนหนอนะคะ หลายคนต่อหลายคนนะก็เห็นหลายครั้งแล้วมีคนมาคอมเมนต์กดหัวใจส่งข้อความให้คุณแบบตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งอยู่กับเขาคุณก็ทำเนียนเป็นแบบไม่เปิดอ่านไม่เปิดอ่านแบบรีบปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอลับหลังแล้วคุณต้องเปิดอ่านแล้วคุณไล่ตอบหรือเปล่าโอ๊ยแค่คิดก็ปวดจี๊ดปวดจี๊ดนะคะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณมากๆคือ การวางตัวดี ทำตัวลึกลับ ทำตัวเซ็กซี่ น่ารัก ใช้เสน่ห์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้เสน่ห์แบบเงียบๆนะ ฟาดเรียบหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นเธอเงียบๆ ฟาดเรียบนะจ๊ะ <laughs> ฟาดเรียบหมายความว่า มิว่าใครนะคะ ได้รู้จักคุณก็แบบหลงต้องมน อยากคุย อยากจีบ อยากได้ยินเสียง อยากชวนเดทกินข้าว ไม่ต้องอะไรเลย แค่เขาเนี่ยได้พาคุณไปเดทไปทานข้าว แค่เห็นคุณนั่งสวยๆ นั่งกินข้าวไข่เจียว คีบสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้าปากเนี่ย เวลาคุณเคี้ยวเนี่ย ดูแล้วมันเพลินมากเลย เขาชอบเวลาที่คุณทานอาหาร มันดู enjoy มันดู smile มันดูน่ารัก ดู cute ไปหมดเลยอะ คนอะไรน่ารักแม้กระทั่งเคี้ยว คุณอาจจะแบบเอามือป้องปากเคี้ยวเบาๆ แบบเวลาเขาชวนคุยคุณก็จะแบบว่าทำปากมุมุมิมิสไตล์แบบเหมือนญี่ปุ่นคิคุโนเนะอะไรเงี้ย ไม่พูด ห้ามพูดเวลากินข้าวเดี๋ยวข้าวกระเด็น เขาก็จะชอบจริตในการแบบว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ชไมชายตาหรือใช้ skill ในการแบบว่า reaction ถึงเขาอะนะคะ เขาชอบไปหมดเลย คนอะไรกินยังน่ารักเลย ถ้านอนจะน่ารักขนาดไหน เขาคิดไปถึงแพลตฟอร์มนู้นเลยอะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เขาชอบมากๆในตัวคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเก่ง มีงานอดิเรก คุณอาจจะทำงานประจำ ทำธุรกิจแต่ก็มีงานอดิเรกให้ทำ เช่นแบบว่า มี YouTube เป็นของตัวเอง มีแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Facebook แล้วแบบคุณลงคลิปเดียวลง story อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันสร้างรายได้อะเขาชอบที่แบบคุณรู้จักหาเงิน รู้จักแบบใช้งานอดิเรก ใช้ร่างกาย ใช้ความเก่งของตัวเองเนี่ย เรียกสิ่งนั้นสิ่งนี้เข้ามา และเขาคนหนึ่งเนี่ยแหละ ก็จะเป็น FC ตัวยงให้คุณตลอดไปนะคะ ฉันรักเธอ ฉันคลั่งไคล้ ฉันหลงเสน่ห์ ฉันแอบสำเบิงชีวิตเธอมาเนิ่นนานจนมาวันนี้ฉันจีบเธอได้ ฉันจีบเธอติด เย้ ฉันมีความสุข เขาอยากบอกว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมอ่ะกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ FC นางฟ้า limited เด็ดเผ็ดแซ่บนะคะ สวยแบบนั่งมองรูปคุณแล้วก็แบบว่า สวย ปากก็สวย จมูกก็สวย ตาก็สวย นมก็สวย อึมไปหมดเลย น่ากินที่สุด เขาก็จะแบบพูดคนเดียวแล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคักของเขา <laughs> นางฟ้า คุณผู้ฟังบอกนางฟ้านี้ออกแนวโรคจิตหื่นแล้วบ้ากามไม่เอา ก็เขาบ้ากามเฉพาะแค่กับคุณน่ะ ก็คุณมันน่าฟัดน่ะนะคะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เขาชอบผิวพรรณอันนวลเนียนเกลี้ยงขาว เนียนหรือคุณอาจจะแบบไม่ได้ขาวจั๊วแต่แบบผิวพม่าในตาแขกหน้าคมหน้าออกแบบมหาราณีอะไรเงี้ย หน้าแขกๆหน้าแบบดูมีบารมีดูแบบเป็นแบบเจ้าแม่อะไรเงี้ยเขาชอบความแบบสะพรึงในตัวคุณ skill ในการใช้ เขาเรียกว่าอะไร การอยู่ในสังคมของคุณเนี่ยเขาชอบมากๆ การพูดจากับผู้คนนะคะ เวลาที่เขาพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่ คนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือหากแม้ว่าเขามีลูกติดนะ เขาจะบอกว่า ลูกเนี่ยป๊าม้าตามหาว่าที่คุณพ่อคุณแม่คนใหม่ให้ลูกแล้วนะ ตามหาเจอแล้วนะ ลูกๆเขาก็จะแบบกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดอยากได้คุณเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะคะ เขาก็จะแบบรู้สึกแบบใจฟูว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรมากไหมขนาดกับเด็กๆยังรักคุณหลงคุณเลยอ่ะ คุณเป็นใครกันนะ คุณเป็นใครกันทำให้คนรอบข้างคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็ยอมศิโรราบให้ขนาดนี้ หรือแม้กระทั่งแบบว่ากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็จะแบบงงว่าถามถึงแต่คุณเนี่ยเมื่อไหร่จะให้คุณแบบว่าเข้ามาเป็นคนในบ้านนี้เป็นคนในตระกูลเป็นลูกสะใภ้เป็นแฟนพามาแนะนำหน่อยสิเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะทุกคนเนี่ยเรียกร้องร่ำร้องหาแต่เธออยากเจอเธออยากให้ฉันพามาย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยไหมอะเอาไหมเอาไหมอะเอาไหมเอาไหมนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะเป็นออกแนวว่าน่ารักตะมุตะมิ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณ Two of Cups ฉันเนี่ย เอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลยจ้ะมันสิงอยู่ตรงเนี้ยแถมมาสิงอยู่ในหัวใจด้วยภาพเสียงกลิ่นรสนุ่มนวลนุ่มนิ่มความแบบ เนียนทุกอย่างมันแบบโอ้ยละมุนคุณกับเขาเวลาเจอกันอาจจะชอบกอดกันหรือบางทีคุณกับเขาเวลาที่แบบเปิดกล้องคุยกันเขาอาจจะแบบต่ำนิดสูงหน่อย แพนไปกว้างๆอะไรเงี้ยคือแบบชอบทุกสิ่งอย่างที่แบบคุณใช้จริตมัญญาลอยเล่มเกวียนใช้ skill ในการออดอ้อนหรือบางทีนะคะแม้กระทั่ง skill ในการพิมพ์โต้ตอบกันทางข้อความเนี้ยคุณก็จะมีความแบบหยอดนิดๆอ่อยหน่อยๆนะคะค่อยมาเก็บแต้มเอาดูซิ ทักไปส่งข้อความส่งรูปไปไม่อ่านหรอกว่าเขาจะตอบว่าอะไรพรุ่งนี้ค่อยแบบว่ามาอ่านตอนเช้าเขาก็จะแบบเธอทำไมไม่ต่อเนื่องอารมณ์ค้างอารมณ์ขาด <laughs> พลังงานคือบอกว่าคุณทำให้ใครบางคนอารมณ์ค้างอารมณ์ขาดนะดูสิ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาว่าอายุมากกว่าคุณแค่ไหนนะ แต่เลขที่ออกมาชัดๆมันเลข3เลข2คุณกับเขาอาจจะอายุห่างกันแบบ3ปีไปจนถึง เท่าไหร่อ่ะ12ปีอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนแบบ20ปีเขายังบอกว่า เธอจ๋า เธอเนี่ยสวยจริงๆเลยสวยอีกแล้วสวยแล้วก็สวยอีกฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอเนี่ย คุณค่าคู่ควรกับบ้านฉันวงตระกูลฉันเหมาะมากเหมาะมากที่จะมาเป็นลูกสะใภ้นะคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเรียกร้องให้คุณแบบไปกินข้าวสิเดี๋ยวแม่จะทำแกงส้มชะอมไข่ทอดทอดปลาทูน้ำพริกให้กินอะไรที่คุณชอบของโปรดคุณเนี่ย เขาจะแบบไปจัดสรรหาถามคนรอบข้างว่าแบบทำเป็นหรือเปล่าคุณชอบแบบนั้นแบบนี้โอ๊ยอยากเอาอกเอาใจหรือบางทีในมุมกลับกันนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปจวักทำอาหารเก่งแบบเขาเคยชิมแล้วเขาก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ลูกเขาหรือว่าคนรอบข้างเขาชิมด้วยก็จะแบบว่าหาวิธีต้อนให้คุณไปบ้านเขานะคะอีกไม่นานคุณอาจจะได้ไปอาจจะไปยืนทอดปลาทูตำต้ม ทำต้มจืดทำไข่พะโล้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวเขาก็ได้ เพราะเขาแอบรู้มาว่าคุณเนี่ยมี skill ในการทำอาหารเก่งด้วยนะคะ หรือบางทีคุณก็แบบนางฟ้า ป้าหน้าปากซอยอ่ะข้าวแกงอ่ะอร่อยมากเลย เดี๋ยวถ้าไปบ้านเขาเราจะสั่งแบบ limited พิเศษเลยใส่ปิ่นโตไป <laughs> พลังงานบางทีคุณก็แบบว่า เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกนางฟ้าวันนั้นน่ะเราซื้อป้าไปให้เขาชิม แต่เราก็ขี้เกียจพูดเขาก็คิดว่าเราทำเอง เอาที่คุณสบายใจนะคะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แล้วชั่วโมงเนี้ยเสพติดชอบอยาก skinship อยากกอดอยากหอมอยากฟัดอยากนัวเนีย หรือบางทีเขาอาจจะชอบผมของคุณก็ได้คุณอาจจะเป็นคนที่ผมดำดกสวย ผมเรียงกันเส้นเล็กเหมือนเส้นไหมนุ่มหอม คุณอาจจะชอบสระผมบ่อยๆกลิ่นแชมพูของคุณมันแบบ เวลาที่คุณแบบเช็ดผมทีมันแบบฝังไปใน cerebrum ของจมูกเขาอะไรเงี้ยอ๋อเขาอยากบอกว่าไม่มีใครเนี่ยผมหอมเท่าเธอ ไม่มีใครผมนุ่มเท่าเธอเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เขาชอบมากๆในตัวคุณ หรืออาจจะเป็นมือเท้า มือนุ่มๆ ขาวๆ หรือบางทีอาจจะแบบอวบอ้วนเหมือนแง่งขิง เขาอาจจะชอบเล่นนิ้วเล่นมือคุณว่าแบบ อุ๊ย นี่มือคนหรือมือจระเข้เนี่ยอ้วนเหมือนแง่งขิงเลย คุณก็จะแบบ นะคะ มีความแบบฮาๆกันอะไรเงี้ย เขาชอบแบบแซว ชอบเล่น แล้วก็ชอบแบบว่าอำคุณแกล้งคุณ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เขาชอบมากๆเลยในตัวคุณและพลังงานคือจิตวิญญาณของคุณกับเขา มันสื่อถึงกัน มันรักกัน มันพิศวาสกัน มันโหยหา มันวอน มันแบบ มันอยากจะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเกิดพลังงานแบบนี้กับใครเลยนะ เธอเนี่ยมีกฎแรงดึงดูดมากมายจนฉันอยากจะแบบว่าหอบเสื้อผ้าหอบกระเป๋าหนีตามไปอยู่บ้านเดียวกับเธอหรือเรามาอยู่ด้วยกันไหมนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลยธาตุที่ออกมานะคะ ก็มีแค่2ธาตุลมเมถุนตุลกุม น้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ พลังงานของวันเสาร์ The Star วันเสาร์ High Priestess วันศุกร์วันอังคารวันพุธได้นะคะ มีพลังงานของปีจอ ปีหนู ปีงู ปีไก่นะคะ ปีกระต่าย ปีตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่ M B J A K นะคะ T N Y F นะคะ R I ในชื่อนามสกุลคุณกับเขา พลังงานเบาๆ เวลาอ่านแบบขำๆ มันก็จะแบบอ่านได้เรื่อยๆอ่ะ สิ่งที่เขาชอบมากๆในตัวคุณเหนือสิ่งอื่นใดเหนือจากความแบบลึกลับสวยเซ็กซี่ หน้าฟัดแล้วเนี่ยก็คือจิตวิญญาณค่ะ เขาชอบความงดงามในจิตวิญญาณคำพูดหรือว่าความเป็นห่วงเป็นใยความจริงใจที่สื่อสารให้เขาได้รู้ ตั้งแต่ฉันเกิดมาไม่เคยมีใครเปย์ฉันจริงใจแล้วก็ให้สิ่งดีๆฉันเหมือนกับเธอเลย คุณอาจจะเคยแบบว่าให้เขาโดยไม่มีข้อแม้ แล้วพอเขาได้รับแล้วมันฟินอ่ะมันฟินได้รับแล้วก็ไม่พออยากได้อีกอยากได้อีก และถึงเวลาที่เขาจะให้คุณบ้าง คุณจะฟินไหมกับสิ่งที่เขาจะทุ่มเทเปย์หรือว่า ดูแลคุณตลอดไปจากนี้จนนิรันดร์ Two of Cups High Priestess The Star เธอคือแสงเดือนแสงดาว แสงจันทร์ที่สุกสกาวที่สุดในชีวิตฉันเลยณบัดนาวเขาก่อนที่จะเจอคุณอาจจะไปขอพรพระจันทร์มานะ ว่าแบบวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ full moon ขอเนื้อคู่สักคนหนึ่งเถอะ ขอให้สวยงดงามลึกลับมีเสน่ห์ตัวหอมผมสวย มือเป็นแง่งขิงน่ารักนะคะ อาจจะแบบขออะไรมาแบบเยอะจนแบบมารวมอยู่ในตัวคุณเลยนะคะ พลังงานน่ารักเบาๆเนี่ยสิ่งที่เขาชอบมากๆในตัวคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ